มาดมาเหวี่ยงวีนปากร้าย พร้อมเสื้อผ้าหน้าผมที่เปรี้ยวปรี๊ดบาดใจในยมบาลเจ้าขาตอนแม่กะไหล่ทอง ทับทิมยังต้องสวมบทแม่ใจร้ายที่สนใจขวดเหล้ามากกว่าลูกแท้ๆ ทับทิมบอกว่าเป็นงานหินที่สุดก็ว่าได้ค่ะ เพราะต้องแอบโหดใส่ลูกชาย รับบทโดยน้องกายเด็กชายภคิน เห็นในจอใจร้ายไว้เยอะแต่นอกจอคู่นี้เขารักกันดีนะคะ
ก็คิดว่าน้องน่าจะกลัวจริงอะ <laughs> เพราะแบบพอเราก็ลองตอนแรกเล่นคือยังไม่เคยเจอน้องมาก่อน แล้วก็มาเล่นก็คือเจอตอนเข้าฉากเลย ก็เล่นตอนเข้าฉากเลยเขาก็เห็นเราแบบดุใส่เขาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วพอพักจากซีนนั้นปุ๊บระหว่างรอเข้าฉากก็ลองถามเป็นไงร้อนไหมครับอะไรอย่างเงี้ยน้องไม่พูด น้องไม่คุยด้วยเลย สวัสดีครับเปิดกล้องเร็วสวัสดีครับ
ชื่อน้องกายครับ
กลัวพี่ทับทิมไหม
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวแต่น้องไม่มองหน้าเลย อืมเนี่ยเพิ่งมายิ้มตอนเนี้ยแหละ ตอนอยู่ในฉากนะคะ หรือว่าตอนที่แบบรอเข้าฉากอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยยิ้มเลย คือแบบจะดูน่าสงสารตลอดเวลาฝากให้ติดตามชมกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็รับรองว่าจะได้รับแง่คิดแล้วก็คติสอนใจอะไรเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ฤทธิ์ของเหล้าทำให้เราขาดสติทำ